สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับ เจาะลึกเบื้องหลัง นายเศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ เผยสัมพันธ์ ที่มีความเชื่อมโยงกับ พรรคพลังประชารัฐนะครับพรรคพลังประชารัฐ นะครับ ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับดรสมคิด จาตุศรีพิทักษ์นายอุตตมะ สาวนายนอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ซึ่งนายเศรษฐพุฒิก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง นะครับ นโยบายทางเศรษฐกิจต่างๆ ในสมัยที่พรรคพลังประชารัฐยังเป็นฝ่าย รัฐบาลอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้พรรคพลังประชารัฐ ก็ กลับมาเป็นฝ่ายค้านนะครับ กลับมาเป็นฝ่ายค้าน ซึ่ง ตอนนี้มาเป็นฝ่ายค้านดรอุตตมะหลังจากที่เคยเป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลังออกพรกโควิด นะครับ ในช่วง รัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะครับ ตอนนี้ก็เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ก็กลับมา นั่งที่พรรคพลังประชารัฐ เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นฝ่ายค้าน แต่หลังจากที่พรรคพลังประชารัฐเข้ามาเป็นฝ่ายค้านนะครับ นายเศรษฐพุฒิก็เร่งเครื่องนะครับ ได้ออกมา จัดงาน สัมมนานะครับ เกี่ยวกับเรื่องหนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมาแล้วก็ใช้งานสัมมนานั้นแซะ แซะบ่อนนะด้อยค่าโครงการ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทางด้านหนี้ครัวเรือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพักหนี้เกษตรกร และนโยบายต่างๆ ที่อาจจะเป็นเขาบอกว่าเป็นระยะสั้นนะครับ ช่วยเหลือแต่ว่าจะระยะสั้นของรัฐบาลเศรษฐารัฐบาลแพทองธาร ชินวัตรแต่ว่าก็จะเป็นส่งผลระยะยาว ซึ่งนายเศรษฐพุฒิก็เร่งเครื่องออกมา ก็ผมก็เดี๋ยวผมจะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างนายเศรษฐพุฒิกับพรรคพลังประชารัฐให้เห็นนะครับ เรามาฟังตรงนี้ก่อนที่นายเศรษฐพุฒิ
การวิจัยของสถาบันวิจัยป่วย
วิจารณ์
แสดงให้เห็นว่านโยบายพักหนี้เกษตรกร ในอดีตที่ทำในวงกว้าง ทำอย่างต่อเนื่องมายาวนาน และไม่มีเงื่อนไขการรักษาวินัยทางการเงินที่ดี ส่งผล ให้ลูกหนี้ กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสเป็นหนี้เรื้อรัง คือปิดหนี้ไม่จบ และกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสผิดนัดชำระหนี้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ในทางกลับกันนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศในระยะยาวที่อาจต้องแลกมาด้วยต้นทุนในวันนี้ ก็เป็นไปได้ยากที่จะเกิดขึ้น เช่นการเพิ่มรายได้ภาษีในรูปแบบต่างๆ ที่จะทำให้ฐานะการคลังของประเทศยั่งยืนขึ้น หรือการเพิ่มงบประมาณด้านการศึกษาที่ทำให้เราสามารถพัฒนาทรัพยาก
โอเค โอเคโอเค โอเค
รบุคคล
อันนี้คือสิ่งที่นายเศรษฐพุฒิออกมาพูดนะครับ
ของประเทศ
วันนี้ผมก็จะไขความลับเศรษฐพุฒิกับพรรคพลังประชารัฐนะ เปิดการเชื่อมโยงนะครับ ระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับนายเศรษฐพุฒินะครับ แต่ก่อนที่ จะ ไปถึงตรงนั้นนะครับผมอยากจะ พาแฟนรายการเนี่ยไปดู สิ่งที่นายเศรษฐพุฒิผู้ว่าแบงก์ชาติเคยเรียนนะครับ แล้วก็เป็น ก็คือดอกเตอร์เศรษฐพุฒิเนี่ยก็จบปริญญาเอก ด้านเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเยลนะครับแต่สิ่งที่ผมสนใจและผมค้น และผมหมกมุ่นกับนายเศรษฐพุฒิมาตลอดระยะเวลาเกือบหนึ่งปีหลังจากที่จับมือกับศิริกัญญา พรรคก้าวไกลในยุคนั้นออกมาต้านเงินดิจิตอลทำให้ผม ศึกษาเรื่องราวของนายเศรษฐพุฒิดูคลิปต่างๆดูการกล่าวสุนทรพจน์ซึ่งจะพูดสลับไปสลับมานะครับแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้บอกนโยบายอะไรที่ชัดเจนว่าจะช่วยเหลือประชาชนยังไงจะให้ภาพกว้างๆเป็น theory เป็นทฤษฎีต่างๆนะครับเหมือนอาจารย์มหาวิทยาลัย นะครับและเมื่อวานนี้ผมก็ได้ค้นพบแล้วนะครับว่านายเศรษฐพุฒิทำเอก ทางด้านเศรษฐศาสตร์เรื่องอะไรนะครับเก่งทางด้านไหน สิ่งที่ผมค้นพบมาก็คือนะครับนายเศรษฐพุฒิเป็นนักเศรษฐศาสตร์ แบบโบราณยุคปี เก้าสิบ นะครับยุคปี เก้าสิบ อันนี้สิ่งที่ผมไปค้นเจอก็คือ เอ่อเป็น Journal Economic ที่พูดถึง คือในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เนี่ยที่นายเศรษฐพุฒิจบก็คือปี สองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ด นะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งปัจจุบันนายเศรษฐพุฒิก็อายุห้าสิบเก้าละ ก็ตอนนั้นก็คือ ก็อายุ ยี่สิบเก้า ก็คือเรียนหนังสือมาโดยตลอดเนี่ยนะครับ นายเศรษฐพุฒิเป็นนัก เศรษฐศาสตร์ทางด้านการพัฒนานะ Technological Change and Growth นะ หมายว่าความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและความก้าวหน้าการเติบโตนะครับ ซึ่งเขาก็มีการรวบรวม นักเศรษฐศาสตร์ที่จบในยุคนั้นในเวลานั้น นะครับก็ปรากฏว่าตอนแรกอะผมก็เข้าไปค้น ในมหาวิทยาลัยเยล ว่านายเศรษฐพุฒิเรียนปีไหนยังไงเป็น paper จบหรือไม่ จบคือจบอะจบอะแต่ว่าทำเรื่องอะไรนะครับก็ไปเจออันหนึ่งที่นายเศรษฐพุฒิได้ทำไว้ก็คือ Public Debt and Economics Policy During the Economic Crisis ก็คือ หนี้สาธารณะและก็นโยบายทาง เศรษฐศาสตร์ในช่วงของวิกฤตเศรษฐกิจของประเทศไทย ก็คือปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับซึ่งเอาไปตีพิมพ์ที่มหาวิทยาลัยเยลสกูลมหาวิทยาลัยเยลนะครับก็คือทางด้านวิทยาลัยการจัดการณเวลานั้นในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ก็คือสองปีหลังจากวิกฤตต้มยำกุ้งนั่นก็คือสิ่งที่ผมค้นพบมาแล้วก็เจอ แต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการผมต้องการรู้ว่านายเศรษฐพุฒิจบอะไรมาเขียน paper เรื่องอะไรเขียนประวัติศาสตร์เศรษฐกิจเหรอหรือว่าเป็นนักเศรษฐศาสตร์แบบ ยุคอดัมสมิธหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็น อ่าเป็นเกี่ยวกับด้านเศรษฐศาสตร์อาจจะศึกษาเศรษฐศาสตร์สมัยรห้าเศรษฐเศรษฐศาสตร์ในสมัย การพัฒนาประเทศไทย ในยุคสมบูรณาสิทธิราชอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีนี้ผมก็ปรากฏว่าเขาเข้าไปดูแล้วก็ปรากฏว่าไปเจอนะครับนี่ฮะเศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิ จบ พี เอช ดี มหาลัยเยลนะครับทำเรื่องของ Models and Quality Certification Signal and Competition for Developing Country Export ก็คือเรื่องของ เรื่องของการจับสัญญาณนะการจับสัญญาณและการแข่งขัน ทางด้านส่งออกของประเทศที่กำลังพัฒนานะครับอันนี้ก็คือในยุคปี เก้าสิบ นะครับ แต่ตอนนี้มันยุคปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด สามสิบ ปีที่แล้วตอนนี้เศรษฐกิจมันเป็นเศรษฐกิจดิจิตอลเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ ก็คืออันนี้ก็คือสิ่งที่ผมได้เจอ แล้วก็อยากจะมานำเสนอให้กับแฟนรายการได้ เห็นโดยชัดเจนนะครับว่าเขา นี่คือปริญญาเอกของดอกเตอร์เศรษฐพุฒินะครับโอเคทีนี้ผมจะให้ดูความเชื่อมโยง ระหว่าง ระหว่างพรรคพลังประชารัฐนะครับ พรรคพลังประชารัฐกับนายเศรษฐพุฒิอันนี้เป็น พรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าท่าน ดอกเตอร์อุตตม สาวนายนเนี่ยเป็น หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแล้วเป็นคนก่อตั้งด้วยล่ะนะครับแล้วก็ทีมท่านสมคิดจตุศรีพิทักษ์เนี่ยก็ไปเป็นรัฐบาลและเป็นที่ปรึกษาใน รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาอันนี้คือมติชน วันที่สิบถึงสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับในยุคนั้นท่าน อุตตม สาวนายนเนี่ยท่านก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็เป็นคนที่ออกพรก.เงินกู้ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านนะครับรวมถึงเป็น เป็นมือเศรษฐกิจ ของรัฐบาลประยุทธ์นะครับรวมถึงดร.สมคิดจตุศรีพิทักษ์ด้วย ซึ่งดร.สมคิดจตุศรีพิทักษ์เนี่ยก็คือ เป็นผู้ก่อตั้งสถาบันอนาคตไทยศึกษาซึ่งนายเศรษฐพุฒิเข้าไปเป็นผู้อำนวยการในสถาบันนั้นซึ่งปัจจุบันลูกลูกของดร.สมคิด ก็เป็น เป็นเขาเรียกอะไรเป็น เป็นผู้อำนวยการนะ ประมาณเป็น ผู้อำนวยการอยู่นะครับซึ่ง เนี่ยสถาบันอนาคตไทยศึกษาเนี่ยครับ เนี่ยที่นายเศรษฐพุฒิเป็น เป็น เป็นผู้อำนวยการอยู่แล้วก็ตอนนั้นนะคุณศิริกัญญาก็ทำงานอยู่ที่นี่นะครับ โดยที่โดยที่โดยที่ อันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีมาอย่างใกล้ชิด ระหว่าง ท่านสมคิดกับท่านเศรษฐพุฒิรวมถึงท่านอุตตมะ นะครับก็เราเห็นว่าเขามีความเชื่อมโยงกันเรียกว่าดร.เศรษฐพุฒิเนี่ยเป็นเด็กของ ดร.สมคิดละกันนะฮะ อันนี้ก็คือทีมงานเนี่ยอันนี้ก็คือลูกดร.สมคิดนี่คือทีมงานสถาบันอนาคตไทยศึกษานะครับในปัจจุบันเนี่ยณัฐพรจตุศรีพิทักษ์นัทเนี่ยเห็นไหมนี่ก็คือลูกดร.สมคิดนะครับ แล้วก็ ณภัทรจตุศรีพิทักษ์ลูกคิดนี่นี่ฮะเป็น Managing Director นี่คือความสัมพันธ์ระหว่าง ที่มีความใกล้ชิดใกล้ชิดกันมาก่อนเป็นสิบปีนะครับเป็นสิบปีที่คุณเศรษฐพุฒิเนี่ยเรียกว่าถูกวางตัวเข้ามา เป็น ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็เรียกว่า develop profile แล้วกันอันนี้เป็นจาก ไทยพับบิก้านะครับซึ่งดร.เศรษฐพุฒิกับดร.นิตินัยเปิดตัวสถาบัน Thailand Future หยุดเวลา นี่นะครับก็มาเปิดเนี่ยสถาบันอนาคตไทยศึกษา เมื่อ สิบสอง ปีที่แล้ว แต่จริงๆแล้วก็คือ back up โดยดร.สมคิด จาตุศรีพิทักษ์นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสองปีก่อนที่จะมีการ รัฐประหารซึ่งภายหลังดร.นิตินัยสิริ สมรรถการเนี่ย ท่านก็ไปเป็น ท่านก็ไปเป็นผู้อำนวยการทอท ทอทนะครับการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย นะครับก็รายได้สี่สิบเอ็ดล้านต่อปี <laughs> อย่างที่เห็นเนี่ยโอเคนะครับ นั่นก็กลับมา ทีนี้ กลับมาเราก็ไปตรงนี้นะครับนี่คือความเชื่อมโยงนะครับแล้วก็ดูสิ่งที่ เราจะเห็น เพิ่มเติมในยุคนั้นนะครับอันนี้ก็ เป็นคุณศิริกัญญาใช่ไหม คุณศิริกัญญานะครับ แล้วก็ สิ่งที่เราเห็นเพิ่มเติมก็คือเขาจะเป็น เนื้อเดียวกันเลย เนี่ยอนาคตไทยเลือกได้เนี่ยเศรษฐพุฒิสมคิด ชัยวัฒน์นะฮะ นี่แฟนรายการดูสิครับ ใน อุ้ย ขออภัย อันนี้เป็นหนังสือพิมพ์ กรุงเทพธุรกิจนะครับ ใน พฤหัสบดีที่ยี่สิบหก พฤษภาคมสองห้าหกสี่นะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทย กับคลังเนี่ย ดึง ดึง เชื่อมั่นทุนนอกนะ ดึงเชื่อมั่นทุนนอก เรียกว่าเป็นแพ็คเลยอันนี้ก็คือท่านอาคม เติมพิทยาไพสิฐนะครับเป็นอดีตเลขาสภาพัฒน์ก็เลยเข้ามา ในช่วงที่ หลังจากที่นายเศรษฐพุฒิเข้ามาเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็อยู่เบื้องหลังนโยบายต่างๆนะครับ แต่ว่าพอรัฐบาลเศรษฐานี่ไม่ถูกกันละนะ ไม่ถูกกันละ แล้วนายเศรษฐพุฒิก็บอกว่าในช่วงปี สองห้าหกสาม ถึง สองห้าหกห้า มาตรการทางการคลังช่วยหนุนเศรษฐกิจโตเพิ่ม สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะแฟนรายการลองดู ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ที่ผ่านมา และที่นี่เป็นเงินเดือนของเศรษฐพุฒินะ เปิดทรัพย์สินผู้ว่ารายได้ปีละยี่สิบล้าน แล้วก็เปิดคณะกรรมการกนง.เปิดเงินเดือนผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยและกรรมการปีละหกสิบเก้าล้านวันละ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้า พันสี่สิบเอ็ด บาทนะครับ แล้วก็มือแม้แต่ในข่าวต่างประเทศนะครับ เราจะเห็นการแท็กทีม ระหว่าง พรรคพลังประชารัฐนะ พรรคพลังประชารัฐ ก็คือหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์วันที่ วันอังอ่ะไม่ใช่สิวันพฤหัสบดีกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสอง นะครับปีหกห้านะ Building a Better Future เห็นไหมครับเขาทำงานกันเป็นทีมเลยระหว่างกระทรวงการคลัง นะกับ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับแต่ทีนี้เราไปดูที่สนุกไปกว่านั้นนะครับโอเค ก็คือ ในขณะที่ท่านอุตตม สาวนายนเนี่ยเป็น รัฐมนตรี ว่าการกระทรวง การคลังเนี่ยก็ได้ออกพรก.พระราชกำหนดเงินกู้ให้อำนาจ กระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในปี หกสาม เนี่ยนะครับ อันนี้ตัวเลขนี้อยู่ที่ให้อำนาจเงินกู้หนึ่งล้านล้านนะครับอันนี้ก้อนแรกนะก้อนแรกนะ ก้อนที่สอง อ่าพระราชกำหนด ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจและสังคม นะครับในปีหกสี่ นะครับอันนี้นายเศรษฐพุฒิ เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ ห้าแสนล้านบาทนะครับแล้วก็ยังมีพรก.ช่วยเหลือที่ออกโดย <coughs> ก็คือเนี่ยเนี่ยอันนี้แหละที่ที่บอกนะครับนี่ก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยก็ดูแลแล้วก็ยังมี กองทุน ที่ ออกมาอุ้มตลาดทุนนะครับพระราชกำหนดการรักษาเสถียรภาพระบบทางการเงินความมั่นคง ของประเทศนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่มีความเชื่อมโยง ระหว่าง พรรคพลังประชารัฐนะครับกับ นายเศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิรวมถึงทีมงานของดอกเตอร์สมคิด จาตุศรีพิทักษ์นะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือ เรามาดูจากตรงนี้ครับ อันนี้เมื่อสามปีที่แล้วหลังจากที่ดอกเตอร์ อุตตม สาวนายนท่านได้ ลาออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไปแล้วท่านก็กลับไปนั่งที่ สถาบันอนาคตไทยศึกษาครับเราไปลองไปดูคลิปนี้กันนะครับนี่เป็นคลิปจากผู้จัดการ นะครับก็ได้กลับไปนั่งกลับไปบริหารที่นั่นนะครับก็จะเห็นความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์ แล้วก็ ท่าน อุตตมะลองดูตรงนี้ก็ได้นะครับดรดรอุตตมะ ดรอุตตมะสาวนายนเกิดสิบเก้าพฤษภาคมสองห้าศูนย์สามนะครับ ก็ปัจจุบันเป็นทีมงานสำคัญนโยบายและวิชาการของพรรคพลังประชารัฐซึ่งท่านออกไปตั้งสร้างพรรคอนาคตใหม่ แล้วก็กลับมา ในช่วงก่อนเลือกตั้งนะครับนี่ เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเห็นไหม ก่อตั้งในปีสองห้าหกหนึ่งนี่นะครับ ซึ่งมีการเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี ในขณะนั้น นะครับเห็นไหมเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเลย เนี่ยชัดเจนเลยก็อยู่ในช่วงทั้งหมดแล้วก็ทีมเรียกว่าเป็นทีมงานแล้วกันนะ คุณเศรษฐพุฒิ กับท่านดร.อุตตมะเนี่ย อาจจะไม่มีความ เชื่อมโยงชัดในทางการเมือง ที่เราสามารถมองเห็นออกไปนะครับเพราะว่า มันจะมันจะพลางมันจะไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ว่า สิ่งที่ เราเห็นเนี่ย ก็คือเราจะเห็นจากสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้อ่ะเราลองไปดูตรงนี้ก่อนก็ได้ครับดูคลิปนี้นะ อันนี้ดร.อุตตมะกลับมาที่ สถาบันอนาคตไทยศึกษาหลังจาก ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วแต่คุณเศรษฐพุฒิเข้าไปเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วครับ แล้วนี้แล้วนี่คือความสัมพันธ์ที่แนบแน่น ระหว่าง นายเศรษฐพุฒิ ดร.สมคิด จาตุศรีพิทักษ์ ดร.อุตตม สาวนายนและ พรรคพลังประชารัฐมาดู คลิปนี้กันครับซึ่งสถาบันอนาคตไทยศึกษาก็คือของดร.สมคิด จาตุศรีพิทักษ์และปัจจุบันลูกชายของท่านบริหารอยู่
สถาบัน Thailand Future เปิดตัวขึ้นครั้งนี้ ถือว่าเป็นเวลาที่ประเทศไทยคนไทยกำลังเผชิญกับความท้าทายสำคัญที่อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน เรื่องแรกก็หนีไม่พ้นเรื่องโควิดนะครับ ที่ส่งผลกระทบอย่างเฉียบพลัน กระจายสู่หลากหลายภาคส่วนของประเทศอย่างรวดเร็ว โจทย์ตรงนี้ก็คือเราจะร่วมกันบริหารจัดการกับโควิดอย่างไรให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อความปลอดภัย เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีปากท้องของประชาชน เรื่องที่สองนะครับก็คือเรื่องที่เราจำเป็นต้องคำนึงถึงอนาคตของประเทศในภาวะที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอย่างก้าวกระโดด หลักๆก็คือเพราะการพัฒนาด้านเทคโนโลยีนวัตกรรม ซึ่งโควิดก็เป็นตัวเร่งนะครับความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ เราต้องมาร่วมกันคิดครับว่าทำอย่างไรให้ประเทศไทยก้าวทันโลก มีขีดความสามารถที่จะสร้างโอกาส สร้างอาชีพใหม่ๆ ให้กับคนไทยทั้งในปัจจุบันและในรุ่นต่อไป ด้วยเหตุนี้แหละครับที่ทีม Thailand Future เกิดขึ้นจากการรวมตัวของกลุ่มคน จากหลากหลายภาคส่วนนะครับ หลากหลายอาชีพประสบการณ์ทั้งช่วงอายุอีกด้วย โดย ทีม Thailand Future มีความมุ่งมั่นนะครับที่จะทำงานผ่านเวทีเปิดหรือที่เรียกว่า Open Platform เพื่อชักชวนให้ผู้คนคนไทยทั้งหลายมารวมพลังความคิดครับ เพื่อสร้างอนาคตของประเทศ ผมจึงขอถือโอกาสนี้นะครับ เชิญชวนทุกท่านเข้ามาสัมผัสกับทีมงาน Thailand Future มาพูดคุยครับ แลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็นเพื่อให้เราตกผลึก แล้วก็สามารถที่จะมีส่วนร่วมกันกำหนดทิศทาง แล้วก็อนาคตของประเทศ เพื่อความเป็นอยู่เพื่อชีวิตที่ดีของคนไทยต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ครับ อันนี้คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่ ระหว่าง นายเศรษฐพุฒิผู้ว่าการแบงก์ชาติ กับพรรคพลังประชารัฐทีมงานของพรรคพลังประชารัฐละกันละครับ ซึ่งท่านอุตตมะเป็นหัวหน้านะครับ เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ และตอนนี้ก็ยังก็กลับมาร่วมกับพรรคพลังประชารัฐ อยู่กับบิ๊กป้อมอ่ะ อยู่กับบิ๊กป้อมอ่ะ อยู่กับบิ๊กป้อมอ่ะนะครับ ก็มาเป็นฝ่ายค้าน เอาล่ะ ทีนี้สิ่งที่เราจะ เราจะเห็นนะครับว่า โอเค เราไม่ได้ว่าหรือว่าตำหนิอะไรใครในในทางการเมืองนะ แต่เราจะเห็นจุดเชื่อมโยงที่นโยบายทางเศรษฐกิจนะครับ อาจจะมอง ไม่เหมือนกันระหว่างทางเพื่อไทยกับพลังประชารัฐหรือและในทีมงานของ ดอกเตอร์สมคิดจตุศรีพิทักษ์นะครับ ซึ่งเราต้องยอมรับว่า ดอกเตอร์อุตตม สาวนายนเนี่ยท่านก็มีบทบาทสำคัญในการผลักดันในการออกพรกเงินกู้นะครับในช่วงโควิดต่างๆ แล้วก็ ในในทั้งในส่วนของการคลังนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ออกมากองทุนเหล่านี้เห็นไหมครับ เนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทย พระราชกำหนดรักษาเสถียรภาพการเงิน และความมั่นคงของเศรษฐกิจในปี หกสาม นะครับ ซึ่งนายเศรษฐพุฒิก็มีบทบาทสนับสนุนนโยบายการเงิน การบริหารการจัดการสินเชื่อธุรกิจในช่วงเวลานั้นนะครับ เนี่ย เนี่ยอันเนี้ยก็คือ สิ่งที่ ผมคิดว่า พี่น้องประชาชนควรจะรู้ว่า นายเศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิ กับพรรคพลังประชารัฐ มีความสัมพันธ์ และเชื่อมโยงกัน นะครับ ก็นี้ก็ฝากให้กับแฟนรายการ ได้ดู ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็จะได้มองการเมือง แบบสนุก แล้วก็มองการเมืองแบบนโยบายการเงินการคลังว่า เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้ ดอกเตอร์เศรษฐพุฒิถึงออกมาถล่ม รัฐบาล แพทองธาร ชินวัตร นะครับ และเราก็ได้เห็นแล้วว่า ท่านอุตตม สาวนายน อดีตรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง ซึ่งปัจจุบันก็ ไปเป็นทีมงานของพรรคพลังประชารัฐ ก็ได้ ออกเหยียบคันเร่งตรวจสอบ นโยบายของรัฐบาลที่แถลง ต่อรัฐสภา นะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษ สวัสดีครับ